สวัสดีค่ะ พบกับจูนะคะกับเพจองศาที่หายไปค่ะ วันนี้นะคะจะมาสรุปหนังสือนะคะ เล่มที่ 17 ก็คือ สุดท้ายก็ต้องทิ้งนะคะ หรือว่า Death cleaning โดยมาร์การิตา แมกนัสสันนะคะ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับว่า จัดบ้านก่อนตายอะค่ะ ก็จะไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานเนาะ คือคนเราส่วนใหญ่อะค่ะ มีของล้นบ้าน อยากทิ้งก็เสียดาย จะใช้ก็ไม่ใช้ ปล่อยให้รก ฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลย หรือว่าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นของสะสม ของที่มีค่าต่อจิตใจ คนที่รักให้มา แต่อย่าลืมนะคะว่าวันหนึ่งอะเราต้องไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว หากเราตายไปค่ะ ใครจะมาจัดการกับของเหล่านี้กันล่ะคะ จากเป็นคนที่แบบว่าเสียดายของอะค่ะ แม้แต่ว่ากล่องช็อกโกแลตสวยๆนะ หรือว่าเก็บแม้กระทั่ง A4 ที่ด้านหลังยังไม่ได้เขียนแบบเยอะมาก เอาเป็นว่ามีห้องเก็บของถึง3ห้องใหญ่เลยทีเดียว ก็สามารถลด โละนะคะ แล้วก็ลด แล้วก็เลิก แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเป็นระเบียบมากขึ้นไปอีก แต่วันนี้นะคะจะไม่ได้มาพูดเรื่องการจัดบ้านอย่างไร แต่อยากจะมาบอกเล่าเรื่องการเคลียร์บ้านก่อนตายค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยใครแบบยังหนุ่มยังสาวอยู่นะคะ ก็ เข้าใจคอนเซปต์ก็จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นไปอีก เพื่อนๆทราบไหมคะ เมื่อก่อนจูเป็นคนที่ช้อปปิ้งเก่งมาก คือซื้อเผื่อดีกว่าจะขาดนะ แบบใช้แล้วไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งพวกลดแลกแจกแถมอะค่ะ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย ขอให้บอกเลย หรือว่าพวกเซลล์นะคะ ราคาแค่นี้ป้ายแดงยั่วใจเลยแบบเนี้ยค่ะแต่พอได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะ หรือว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ ให้ลงมือทำค่ะ ย้ำนะคะว่าต้องลงมือทำเท่านั้น มันจะไม่ใช่แค่บ้านสะอาดเลยค่ะ แต่ว่าจิตใจที่ยุ่งเหยิงนะคะ ไม่รู้ใจตัวเองพวกเนี้ยค่ะ ทำให้เรารู้ว่า เราต้องการอะไรกันแน่ เราซื้อสิ่งนี้มาทำไม ทำไมเราต้องซื้อ เราต้องการอะไรจากการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะ แบบได้เยอะมากๆ จนแบบว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะ ลองดูนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันนะคะ ทุกคนค่ะ รวมถึงผู้สูงอายุนะ จะมีของมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแหวนนาฬิกา อัลบั้มรูป อาจเก็บไว้ตั้งแต่หนุ่มสาว แล้วก็แบบเมื่อท่านจากโลกนี้ไปแล้วอ่ะ จะทราบได้ยังไงว่าคนรุ่นหลังอะค่ะ อยากได้สิ่งเหล่านี้อยู่ หรือว่าอาจไม่รู้จักคุณค่าของมันแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้อยากได้มันทั้งหมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ลูกหลาน โดยมีเทคนิคง่ายๆดังนี้ ข้อ 1 ต้องยอมรับก่อนค่ะว่าทุกคนน่ะต้องตาย ข้อ 2 ควรเริ่มตั้งแต่วัย 65 ปีขึ้นไป แล้วก็ยังแข็งแรงมากพอ หรือว่าอาจจะเสียคนรักไป หรือว่าอาจจะย้ายไปอยู่บ้านที่เล็กลงนะคะ ข้อ 3 ไม่ใช่แค่การจัดระเบียบบ้านหรือว่าสิ่งของนะคะ แต่ว่าเป็นการพิจารณาอย่างละเอียดเลยว่าอันไหนจะทิ้ง อันไหนจะขาย อันไหนจะบริจาค อันไหนจะเตรียมไว้ให้ใครค่ะ ข้อ 4 เริ่มจากของที่ไม่ได้ใช้ก่อน หรือว่าเริ่มจากของที่เหมือนเหมือนกัน เอามากองรวมกัน เราค่อยแยกนะคะว่าอันไหนควรทิ้ง เริ่มจากเสื้อผ้า แยกเป็นหมวดหมวดอย่างเช่น เสื้อผ้า ถุงเท้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ไปของจุกจิกนะคะ แล้วก็ พวกที่ดูแล้วแบบต้องระลึกถึงความหลังอะค่ะ เอาไว้ท้ายสุดเลย เพราะว่าจะเสียเวลาแล้วก็ มัวแต่นึกถึงความรู้สึกเก่าๆจนจัดบ้านไม่เสร็จนะคะ ข้อ 5 จัดการกับของชิ้นใหญ่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเสียดายนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเนาะว่ายังไงเนี่ย ถ้าตายไปแล้วเนี่ยของเหล่านี้ก็จะไม่รู้ชะตากรรมของเขาอะค่ะ ก็ให้คิดไปเลยว่าอยากจะทำยังไงกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้อะไรแบบนี้ อยากจะให้ใครเป็นเจ้าของแทนอะไรแบบนี้ค่ะ ข้อ 6 ทำลายจดหมายหรือว่าสิ่งที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ ความลับต่างๆที่ทำให้ลูกหลานเนี่ยเขารู้สึกลบกับเรานะคะ ข้อ 7 ค่ะ ภาพถ่ายเนี่ย ให้ไปถามลูกหลานเลยว่ายังอยากเก็บไว้ไหม ถ้าอยากจะเก็บไว้อะค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นไฟล์ไปเลย มันก็จะได้ไม่เน่าเปื่อยผุพังนะคะ ข้อ 8 ก็คือ คุยกับลูกหลานให้ชัดเจนไปเลยเรื่องมรดกนะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไร มีเอกสารแบบรับรองแบบเขียนให้ชัดเจนเลยว่าอันไหนให้ใครยังไงแบบนี้ค่ะ เพื่อแบบให้ลูกหลานรักใคร่แล้วก็ไม่เข้าใจผิดกันในภายหลังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โหยแบบแค่นี้เองก็ทำให้เราแบบต้องไปทำอะไรอีกมากมายเลยเนาะ วันนี้นะคะมาเพิ่มกันวันละ1องศานะคะ 1 วัน 10 วันอาจจะไม่เห็นอะไรนะคะ แต่ว่า100วันล่ะ 1,000 วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมค่ะ แล้วมาพบกับจูนใหม่นะคะ กับเพจองศาที่หายไป สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปเด็ดๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ